เอา บาดนี้พี่น้องเฮา มาเบิ่งกัน บาดนี้ว่าไผเป็นไผ บอกแล้วว่าเลขออกมาสิว่าไผสิเป็นไผ <laughs> ฮะ ผลรางวัลงวดประจำวันที่ 16 ธันวาคม พ.ศ. 2567 งวดสุดท้ายของปี 67 ถิ่มท้ายไว้ดีแท้พี่น้อง ถิ่มท้ายไว้ดีแท้ เลขหน้าครั้งที่ 1 290 เลขหน้าครั้งที่ 2 742 เลขหน้าครั้งที่ 3 881 เลขหน้าครั้งที่ 4 โอ้ย เลขหลังครั้งที่ 1 881 เลขหลังครั้งที่ 2 336 เลขล่างออกตัวใด 21 ทนๆ พี่น้อง 2 2 2 2 2 1 เป็น 2 <laughs> เลขบนตัวใด รางวัลที่ 1 งวดประจำวันที่ 16 ธันวาคม พ.ศ. 2567 097 863 เป็นจังใดพี่น้องเฮา โชคหมานคานอ่อนกันหลายคนบ่ มาบาดนี้ มาเบิ่งกัน ผลที่ได้รับดังที่น่าพอใจ บอกแล้วว่าบางครั้งเลขตัวเด่นกะสิบ่มา ตัวนี้ได้เด่นมาเด้ ตัวนี้ได้ดีเด่นมา ตัวรองมาเป็นจังใด คลิปสรุปแม่ครัว 634 67 73 47 63 43 พี่น้อง เอา ผลออก ออกตรงๆ แม่ครัวจับ มานำกันเด้อพี่น้องนี่เด้อ คลิปสรุปเข้าบนล่าง แม่ครัวจับบ่ได้คือ 21 เป็นหยังคือบ่จับ 21 166 กับบ่จับ ให้พี่น้องจับเอง คลิปสรุป อยู่ในคลิปสรุป บนล่างออก ชุดเด่นบนล่างฟันที่ 6 เอา หลายคนโชคดีกับคลิปสรุป หลายคนดีใจนำคลิปสรุป หลายคนเสียใจเพราะว่าบ่ซื้อเนาะค่ะพี่น้อง บาดที่นี่ ชุดของไผ เข้าเบิดเทิงสามคนพี่น้อง บอกแล้วว่านางเอกอยู่ช่องแม่ครัวนี่ มีให้เห็น มีให้เห็น เดี๋ยวมันตัวไง คลิปประกบคู่ของแม่ครัว เอาสามอาจารย์ดังมาประกบกัน เป็นจังใด เอาสามอาจารย์ หนึ่งแม่ยโส สองแม่ประกิต สามน้องเอวา น้องเอวาเข้าที่หลักหน่วย แม่ประจิตกอดคอกันมา แม่ยโสมาทั้ง 8 ทั้ง 3 เป็นได นางเอกสาม นางเอกสามคน อยู่ช่องแม่ครัว ผลลัพธ์ที่จับได้คือ 15 ชุดเต็ม อันนี้คือ 15 เต็ม บาดนี้อันชุดตัวนี้น่ะ แม่ครัวมาจับแยกออก 63 68 มาจับ 6 เพราะว่าของแม่ประจิตนี่มีเด่นอยู่ บ่คือหมู่คือ 6 แม่นบ่ แม่ครัวก็เลยเอามาจับ 86 36 46 67 61 63 เป็นจังใดพี่น้อง ได้ดังที่น่าพอใจ มาเบิ่งกัน ไผเข้าแน่บาดนี้ ไผเข้าบ้างบาดนี้ ชุดประกบชุดล่างนี่หลุดเด้อพี่น้อง 2 กับ 1 เอามาประกบ 5 6 7 นี่ ชุด 1 กับ 2 นี่ เอามาประกบ 5 6 7 นี่ ตัวประกบมานำกัน อ่ะ ถือว่าหลุด เอาหลุด เอามาไว้ทางพี้ หลานพ่อแล เด่นบนตัวเดียวไม่ปักหลัก เข้า อาจารย์นครพนมวิ่งล่าง 4 รอง 8 ผิด เซียนมวกเหล็กให้ 7 ฟันที่ 73 ออก 63 แม่ครัวข้อมูล 122 ผิดเด้อค่ะ รอบนี้มาแต่ 3 ผิด สะใภ้ย่าโม ล่างอย่างเดียว ผิด คนสารคาม ผิด เซียนบ้านดุง เลขติดล่าง 4 5 6 ผิด ปู่ 38 โค้งสุดท้าย เน้นเน้นอย่างเดียวคือ 2 เข้าตรงๆ เด้อพี่น้องเด้อ จับคู่บ่มี 21 แต่ว่าเลขแต้มรวม แต้มรวมนี่ 901 นี่กะผิดเด้อค่ะ สูตรแต้มของปู่นี่กะผิด อ่ะ เข้าเลขวิ่ง สายด่วนจากไต้หวันให้ โอ้ย บ่จับใส่กันเนาะพี่น้องเนาะ ให้ 01 ออก สายด่วนวันหวยออก ผิด อันนี้ก็หลุด เซียนจอยนี่ก็หลุดนะ ไอเซียนจอย โค้งสุดท้ายเพชรเมืองจันทร์ให้บน 1 กับ 2 โอ้ย ไปจับไปลงล่างพี่น้องเอ้ย กอดข้อกันมาออดหลอด อ้าว ตามให้เพิ่นดีใจบาดนี้เฮา เซียนพิษณุโลกโค้งสุดท้ายฟัน 6 เข้าตรงๆ คือ 63 พี่น้อง เอา ตามต่อเลยบาดนี้ 863 เด้อค่ะพี่น้องเด้อ ผลออก 863 เซียนพิษณุโลกฟันยกแรกผิดเด้อค่ะพี่น้อง ยกสุดท้ายจังเข้า สูตรผู้หวังดี สถิติล่างหลุดเด้อค่ะพี่น้องเด้อ หลุดรอบนี้เลขออก 21 เลขออก 21 เนาะค่ะพี่น้องเนาะ สูตรผู้หวังดีเพิ่งจะหลุดเป็นงวดแรกเด้อค่ะพี่น้องเด้อ
งวดนี้ออกเท่าไหร่ก่อน
21 ค่ะพ่อใหญ่ อ่ะ ส่วนเจ้าแม่งูจงอางมาด้วยกันเด้อค่ะพี่น้องเด้อ 21 กอดคอกันมา เลขบนคือ 863 ล่าง 21 กอดข้อกันมาพี่น้อง กอดข้อกันมาสำหรับเจ้าแม่งูจงอาง อ่ะ ตามต่อเฮา คนด่านขุนทดวิ่งล่าง 9 หลุด แม่ครัวตัวเดียวไม่ปักหลักหลุด แม่กุมภาวา แม่กุมภาวา เจ้าคือคักแท้ เด่น 6 ตัวเดียว เข้าซ้ำพี่น้องเอ้ย บน แต่ว่าจับคู่หลุด บาดนี้มาเข้าตัวใด ล่างตรงๆ พี่น้อง แม่กุมภาวาล่างตรงๆ เข้าตรงๆ คือล่างเด้อพี่น้องเด้อ อุ้ย นี่เกือบแตกสามตัวยะ 367 เกือบแตกสามตัวพี่น้อง FC กทม. เข้าตรงๆ อาจารย์รำปลายมาศ หลักร้อย 6 กับ 2 หลักสิบ 3 หลักหน่วย 3 เข้าที่หลักหน่วย 3 เอา จับคู่เกือบแตกสามตัวอีกแล้วพี่น้อง 637 เกือบแตกสามตัว แต่บ่จับ 63 แต่ว่าข้างล่างเลขมานำกันบัดนี้ เอา ฟันเข้าไป วิ่งล่างตัวเดียวปลดหนี้ได้ หลุด แอนนาเข้าตัวกลับ โอ้ ปู่ 40 ตัวนี้ ปู่ 40 สุดล่าง ให้ล่างไปออกบนพี่น้อง <laughs> ให้ล่างมาออกบน บนฟัน 2 ตัวเดียวไปออกล่าง อ้าว คักเป็นคัก สุดท้ายแอนนาฟันที่ 6 เข้าตรง แต่บ่มี 63 เด้อค่ะพี่น้องเด้อ เข้าเลขวิ่งเลขแล่น แอนนาเกาหลีฟันที่ 6 หลักร้อยของเพิ่นบ่เข้าตัวนี้ห้าตัว แอนนาเกาหลีชุดเต็มเข้าตัวกลับตัวพี่น้องบาดนี้ เข้าตัวกลับเป็น 36 บน แต่ว่าบนออก 63 เอาเข้าตัวกลับ เซียนยอดรวย หลุด คนเมืองกาญเลขวิ่งล่างมานำกัน กอดคู่กันมาออดหลอดเด้อพี่น้องเด้อ กอดคู่กันมาออดหลอด หลักร้อย หลักสิบ หลักหน่วยไม่มีหลุดเนาะค่ะพี่น้องเนาะ โอ้ เพิ่นบ่หลุด เพิ่นวิ่งล่างเพิ่นเข้า เด่นบนอมตะนี่ เป้า เข้าของแท้ เด่นบนอมตะ สายสำโรงหลุดอีกแล้วพี่น้อง ปู่ห้าแถว ฟัน 1 ที่หลักร้อยหลุด คนบ้านด่าน 246 224 462 เข้าตัวใดละบาดนี้ บนล่างเข้าที่ 6 เข้าที่ 2 คนบ้านด่าน 224 เลขติดบนไม่มี 2 สูตรเทียบชนเข้าที่ 2 อ่ะ สูตรเข้าสูตรเทียบชนเนาะค่ะพี่น้องเนาะ กับสูตรบนล่าง เซียนลูกแฝดหลักร้อย ฟัน 1 วิ่งบน 6 กับ 7 ไม่มี 63 เข้าที่เลขวิ่ง เอา เข้าที่เลขวิ่ง อันนี้แม่นหยังนี่ หลักร้อยน้องเอวา เอา หลุดเด้อค่ะพี่น้องเด้อ หลักร้อยของน้องเอวาเที่ยวนี้หลุด อ่ะ เลขออก 863 โอ้ 8 ยังยืนคองหม่องคือเก่าอยู่ พี่น้องเอ้ย 8 ยังยืนขอกหมอกคือเก่าอยู่ หลุดเด้อค่ะพี่น้องเด้อ หลุด เฮาตีกาหลุด หลุด เฮาตีกาหลุด เซียนบ้านนอก เลขติดบนล่างมา 100 เปอร์เซ็นต์ มา 8 เลขติดบนล่าง 3 กับ 6 หน่วยแม่นๆ 1 3 อ๋อ เซียนบ้านนอกกะจังอยู่เว้ย เลขเข้าอยู่ในตาราง 6 กับ 3 กับ 1 พี่น้อง อ่ะ เลขในตารางเข้าฟันแตก เซียนสุราษฎร์ฟันเลขล่าง 1 กับ 2 อ่ะ บนหลุด เพชรเมืองจันทร์หลักร้อยผิด อันนี้แฮ่งผิดคักนี่ มาเข้าที่ 8 เพีย เอ้ย เจ้าเหยียบว่าเจ้าบ่รอดตัวนี้ เจ้ามาอยู่หลักร้อยอยู่ ไคอยู่ <laughs> อาจารย์สุพีฟันเข้าแล้ว 121 21 12 กอดคอกันมาทั้งบนและล่าง กอดข้อกันมาทั้งบนและล่าง สูตรในตารางพี่น้องเอ้ย บ่มี 3 แต่ว่าสูตรล่างบ่มี 3 บ่ สูตรบนบ่มี 3 อ่ะ เลขในตารางเข้าที่ 21 เซียนสุพี เซียนบุรีรัมย์ล่างให้ 2 กับ 5 เข้าที่เลขวิ่ง วิ่งล่างสองตัวมาตัว แม่ให้มา โอ้ย ผิดตัวนี้ เข้าที่บนพุ้นนะ เฮ้ย เจ้า เป็นจังไดพ่อดาบเซียนระยองเฮา ก็โพดคักแท้ สูตรนี่ให้วิ่ง 3 แม่นบ่ พ่อดาบเว้าแม่นบ่ สูตรนี่ให้วิ่ง 3 เพิ่นว่าสูตรล่าง อันนี้สูตร 10 วิ่ง 3 10 ล่าง ว่าซั่นเด้ มาครบล่าง มาออกบนพี่น้อง วิ่ง 3 รอง 6 ป๊าด ประเทศประไทย มึงนี่มาเข้าคักแท้ มาครบล่างบ่มี 1 เข้า 2 พี่น้อง สูตรเพิ่นแน่นอนอยู่ที่ 3 เพิ่นว่าซั่น แต่ว่ามันมานั่นเนาะพี่น้องเนาะ อาจารย์เตี้ยบึงกาฬฟันล่าง 3 ไปออกบน ฟันบนไป 9 อาจารย์เตี้ยบึงกาฬ สูตรคู่คี่ของคนชัยภูมิ เลขคี่มาทั้งสองตัว เพชรบูรณ์ ผิดบนล่างไม่มี เป็นจังไดแม่ประจิตเฮาพี่น้อง แม่ประจิตบน เด่นบน สถิติเด่นบน 463 กอดคอกันมาอ่องหล่อง เลขออก 863 ล่างออก 21 เป็นจังไดพี่น้องเฮา เข้าจังบ่ 6 กับ 3 6 กับ 3 มานำกันอ่องหล่อง แม่ประจิต แม่ยโสธรเป็นจังได 3 เข้ากับ 8 เข้าอ่องหล่อง 8 กับ 3 เข้าอ่องหล่อง มานำกัน สามอาจารย์ดังนี่ คันผู้ใดไม่ตาม ผู้นั้นผิดหวังเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับสามอาจารย์ดัง แม่ประจิต น้องเอวา แม่ยโส น้องเอวาเป็นจังได เข้าเบิดทุกอาจารย์ น้องเอวา แม่ประจิต แม่ยโส 863 มาเบิดทุกอาจารย์ หลักหน่วย เอาตายหำ หลักหน่วยของน้องเอวาเข้าอีกแล้วพี่น้อง เดี๋ยวสิว่าบ่บอกกันเนาะพี่น้องเนาะ มีของดีไม่คุยกัน เลขลับแม่นๆ แม่ให้มา อุ้ย 93 เป็น 63 หลุด เซียนขอนแก่นหลักร้อย เด่นบนเข้าที่ 8 10 บนหลุดตัวนี้พี่น้อง หลุดตัวนี้ หน่วยบนเข้าที่หน่วยบนตัวเดียวคือ 3 เนาะค่ะพี่น้องเนาะ อ่ะ เซียนขอนแก่นเข้าหน่วยบน อาจารย์นครพนม หน่วยบน 10 บน หน่วยคือไปอยู่ 10 10 คือมาอยู่หน่วยเนาะ อาจารย์เลยเปลี่ยนใหม่เด้อค่ะ สูตรกลับกันแล้วค่ะ อาจารย์ สูตรกลับกันแล้ว หลักร้อยเข้าที่ 8 ของอาจารย์นครพนม เกือบแตกตัวนี้พี่น้อง ขาด 63 เพื่อว่า 64 ได้ เอาเบิด 6 06 16 26 46 37 ขาด 63 ตัวเดียว เกือบแตกสามตัว ลุงละนะเมติของแท้สูตรล่างมาด้วยกันวิ่ง 2 จับคู่เข้าคู่เน้นตรงๆ เป็นจังได เป็นจังได สี่ตัว ชุดวินล่าง 6 7 1 2 มาด้วยกันสูตร เอา ติดตามกันค่ะพี่น้อง ติดตามกันไป เซียนมดหาดใหญ่อีกแล้ว ให้บนมาลงล่าง เซียนมดเอ้ย เซียนมดเอ้ย เจ้าคือจับให้บนมาลงล่างจังสี่เนาะพี่น้องเอ้ย อ่ะ สูตรของเซียนมดหลักสิบไม่ยอมหลุด เลขลับเฉพาะหลุดเนาะค่ะ เจ๊เมืองไหมปะโถ เข้าเทิงบนเทิงล่างพี่น้องเอ้ย เจ๊เมืองไหม สองตัวมาตัว 863 และ 21 เด้อพี่น้องเด้อ อ่ะ สองตัวมาตัว เจ๊เมืองไหมเดินต่อ ล่างตัวเดียว โอ้ เลขปลดหนี้ได้ โอ้ เจ้า เลขปลดหนี้ได้เข้าแต่ 8 เด้อเจ้าเด้อ เข้าแต่ 8 เด่นบนเข้าแต่ 8 เนาะค่ะ โอ้ แต่ว่าเด่นล่างเข้า 1 พี่น้อง เด่นล่างเข้า 1 จะจับคู่บ่เข้า เป็นไดพ่อดาบเซียนระยอง โพดคักแท้ พ่อดาบเซียนระยองเลขติดนี่มาทั้งสามตัวเลย 1 2 3 กอดข้อกันมาเบิด หลัก 10 มาเป็นที่หลักร้อย อู้ พ่อดาบเซียนระยองนี่ก็คักอยู่เนาะพี่น้องเนาะ อ่ะ เอากันไป สูตรถอยแม่ครัว เป็นจังไดสูตรตัดสินเด้อนี่เด้อ สูตรตัดสิน สูตรตัดสิน อ่ะ สูตรถอยแม่ครัว เข้าตัวใด เข้า 3 เข้า 3 พี่น้อง อ่ะ ตามต่อกันเด้อ สูตรถอยนี่คือสูตรตัดสินเด้อ แม่ร้อยเอ็ดฟัน 8 โอ้ 8 ของเรามาอีหลีพี่น้อง บนล่างมา 8 อีหลี เซียนมวกเหล็กวิ่งบนล่าง 4 กับ 7 หลักร้อย 0 1 2 หลุด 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 พี่น้อง หลุด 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 ปู่ 38 หลัก 10 ล่าง ฟันไปที่ 2 เข้า เข้ากอดข้อกันมาพี่น้อง หลัก 10 บน หน่วยบน เลขติดบนเข้าที่ 6 หลักหน่วยบนมาเป็นหลัก 10 อ่ะ เลขเข้าเลขติดบน ปู่ 38 ก็เก่งคักเนาะพี่น้องเนาะ เซียนนาดูนเลขติดบนล่าง อ่ะ หวยซองบาทเดียวผิด ไป มาเบิ่งกันบาดนี้ มาเบิ่งกันบาดนี้พี่น้อง กองน้อยๆ นี่คือหลุดนี่ อันน้อยๆ นี่ กองบักใหญ่นี่คือเข้าบาดนี้พี่น้อง แตกซ่องเลย แตกยกช่องเลยแม่ครัวพี่น้อง แตกจับคู่กะเข้า ประกบคู่กะเข้า คลิปสรุปกะเข้า เซียนให้ของขวัญปีใหม่ เซียนระยอง พ่อลุงละนะเมติ โอ้ย เข้าสนั่นหวั่นไหวพี่น้อง เอา หลุดกะตาม เข้ากะตาม คลิปใด หลุดกะตาม เข้ากะตาม คือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ เอา สำหรับปี 67 ผ่านไป ปี 68 สิสวัสดีปีใหม่คือมื้ออื่นเด้อ บ้านเฮาใกล้สิฮอดมื้ออื่นแล้ว สิยกปีใหม่เด้อบาดนี่ สิยกปีใหม่มาเสนอเด้อบาดนี่ เพราะว่าสิเข้าปีใหม่แล้วเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เอา แตกยกช่องของแม่ครัว เอา ขอบคุณขอบคุณทุกอาจารย์ ที่ให้ตัวเลขแนวทางแม่ครัวมาเสนอให้พี่น้องเอฟซีเฮาเนาะค่ะ เอา แม่ครัวก็ขอขอบบุญขอบคุณพี่น้องเอฟซีที่ติดตามแม่ครัว อ่ะ แม่ครัวก็บ่มีสิ่งใดที่จะตอบแทน ก็พอสิค่อยหาตัวเลขแนวทางมาให้พี่น้องไปไว้พิจารณา สำหรับอาจารย์ที่เข้านี่เนาะค่ะพี่น้องเนาะ สำหรับอาจารย์ที่เข้าแม่ครัวก็สิตามต่อ เอา พ้อกันคลิปหน้าเด้อค่ะพี่น้องเด้อ คลิปนี้แม่ครัวดีใจนำซุมเพิ่นถืกเนาะค่ะ ดีใจสิไปฉลองกับผู้เพิ่นถืก ผู้บ่ถืกเฮากะสู้กัน วันที่ 2 มกราคม 2567 โอ้ 68 บัดนี้พี่น้อง วันที่ 2 มกราคม พ.ศ. 2568 พ้อกันคลิปหน้าค่ะพี่น้อง เจอกันที่สูตรถอยก่อนเพื่อนเลยค่ะ พ้อกันคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ